เที่ยวสนุกเปล่า หืม เที่ยวสนุกไหม อ่ะเร็วบอกหน่อย พาไปเที่ยวสนุกเปล่า หืม สนุกไหม
ไม่ลงไม่ลง
<laughs> ฟ้าคิดถึงเกมเปล่า เนี่ยไม่ตอบ <laughs> กลับไปไม่ให้เล่นนะถ้าไม่บอกอ่ะ เดี๋ยวยิงยาวนะเดี๋ยวให้อาร์ตวนจนกว่าจะถึง5 ทุ่ม <laughs> คิดถึงเกมเปล่า ฮะ เร็วหันมาตอบหน่อย นะลีลา <laughs> คิดถึงเปล่าคิดถึงเกมป่ะ ไม่คิดถึงเลยอ่ะ ถึงใครไม่คิดถึงเกมจะคิดถึงใคร
เรียบแล้ว
อุ้ย ตายแล้ว